สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการแบ่งขายเหรียญ Bitkub นะครับ จากที่เราซื้อมา โอเค ตอนนี้ผมซื้อเหรียญครับไปแล้ว ผมจะแบ่งขายที่ประมาณ 520 บาทนะครับ เพื่อที่จะถอนออกจากธนาคาร โอเค ว่าจะกดขายครับ แต่ตอนนี้ราคาต้องเช็คราคาว่าราคาเท่าไหร่ โอเค ผมจะขายที่ประมาณนี้ครับ 270 นะครับ ก็เข้ามาที่เทรดนะครับ แล้วก็กดคำว่าขายครับ พอกดขายเสร็จแล้วก็ โอเค อันนี้กด 25% ไปก่อนนะครับ แล้วเราก็มาใส่จำนวนเหรียญนะครับ ตอนนี้ราคาเหรียญล่าสุด 268 นะครับ ผมจะขายที่ 270 นะครับ จากนั้นเราก็มาเปลี่ยนเลขตัวนี้ครับ ให้เป็นราคาที่เราจะถอนออกมานะครับ เป็นเงินบาท โอเค 520 นะครับ ผมเผื่อค่าธรรมเนียมด้วยครับ ในการโอนเข้าธนาคารคือ 20 บาท จริงๆผมจะถอนมา 500 บาท โอเค จากนั้นเราก็กดขายนะครับ โอเค ขายครับ ยืนยันออเดอร์ครับ เรียบร้อยสำเร็จ แล้วก็มาเช็คหน้าออเดอร์ดูครับ โอเค จากนั้น ตอนนี้ยังขายไม่ได้ครับ จนกว่าครับจะขึ้นไป 270 นะครับ ก็คือประมาณนี้นะครับ มันก็จะขายให้อัตโนมัติเลยนะครับ โอเค สำหรับทริคเล็กๆนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ